สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เจอกันคลิปนี้คือเฮามาอัปเดตโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะทุกคนไปดูกันเลย
ถังจักลิตรโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โอ้เขียนไว้อย่างดี
งบประมาณสำหรับถังและก็กากน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ 1,400 บาทนะคะ
โอ้ อย่างไง เปิดเบิ่งกันนะเปิดยังไงวะ เฮ็ดดีแท้ มนบ่ เปิดบ่เป็นบ่ดึง
นี่ดิ
โอ้
บ่มีน้ำอันกากน้ำตาลมักอันนั้นอยู่
เขาเปิดเลย เออ
น้ำตาลสองถัง
อืม
คือสิใส่สิมักอันจุลินทรีย์เนาะกล้วย เฮ็ดดีเนาะ
มีอย่างอีก
ไปครั้งเดียวจักสองถัง
อู้อะไรนี่โชว์กันนะ
พบด2พด2
อู้กากน้ำตาลสองถังถังละจักลิตร
18นี่สิตีเป็นเงินอัน 1,400ว่ะ ก็บอกว่าอย่างละ1,400
ได้บักนัดได้คนละจักโลไหม10 โล น้ำหมักอีหยังนี่เขาจะเฮ็ด <laughs> คือได้บักนัดวะ น้ำหมักผลไม้
เอาอยู่อันนี้มันไปปลูก
อืม เอาไปปลูก ที่เหลือนี่เอาไปเลย
เอาไปปลูกให้มันเกิดขึ้น
เอาไปลงถัง
วันนี้ท่านได้เน่า
มันเน่าจังได เดี๋ยวเบิ่งมันคือจังมันดีมันก็บ่ดี ซิมบ่เบ้น ซิมบ่
ฮะ บ่ มัน หมายว่ากินบักนัดเน่า
มันเน่าเลย
ตอนเอาสิ่งในตอนใหญ่ขนาดนี้เลยบ่
เดี๋ยวมันก็ละลายเอง
นี่หน่อย มันคือหอมจีวะ
หอมตัวเนาะ
ไม่นี่หน่อยคือไปซื้อมา ซื้อมาจังบ่ได้เฮ็ดเนา
ไม่แยก ซื้อมันก็บ่มีเงินซื้อนี่ล่ะเอามาให้แน่ติล่ะ
วันนี้วันที่ 20 ตุลา 2564 นะคะ มาเอาเป็ดค่ะที่เกษตร
เอาใส่สองสอบแม่แก้วมันสิตาย
300ไปเอา300เนาะขาดตัว300
ได้คนละจักตัว
สี่ตัว
สี่ตัวคือกัน
ยังนั่น
ไก่บ้านสามสายพันธุ์
อ๋อเอาเป็นให้มันออก
ว้า
ออกซะละ แลนไล่จับอยู่ตัว
เดี๋ยวไปเอารถออกมากัน
เอารถออกมาไปเอา
อันนี้คือเป็ดที่เขาได้มาจาก1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เด้อคน นะคะทุกผู้ชม สี่ตัวค่ะคุณผู้ชม เอาได้คนละสี่ตัวแล้วก็หัวอาหารสอบหนึ่ง ตอนนี้กำลังให้น้ำค่ะมันหิว หิวน้ำ อากาศร้อนแห้งค่ะ โอ้โหแบบ เอาน้ำว่างให้คือแลนมาหาเขาเลยนะ
ค่ะหากทุกคนชอบทุกคนมักทุกคนสนใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ้านเฮาเก๋าเกษตรนะคะคุณผู้ชมทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนนะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะคุณผู้ชม
เอา